ครับ สวัสดีครับ ผมมาตั้งแคมป์นอนไร่ครับ ออกจากป่าแล้วมานอนไร่ครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ มีแต่อั่นป่าข้าวโพดครับ ข้าวโพดตอนนี้เพิ่นเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วครับ เหลือป่าเหลือต้นมะขามห้าต้นครับ นี่ครับ ต้นมะขาม เหลือห้าต้นครับ ที่จะได้อาศัยร่มเงา ต่อไปครับ เป็นป่าข้าวโพด อาเพิ่นเฮ็ดข้าวโพดครับ ตอนนี้เก็บเกี่ยวออกแล้วครับ ก็มานอนไร่ครับ มาตั้งแคมป์เอาบรรยากาศ ลองเอาชีวิตรอดอยู่อั่นกลางไร่ครับ กลางไร่ที่แทบจะบ่มีต้นไม้ให้ ให้พักครับ นี่ครับ มีต้นบักม่วงสามต้นครับ ผมก็จะเลือกเอาต้นนี้ครับ ต้นนี้คือแดดจะลงมานี่ครับ ยามเช้าแดดร่มก็จะอยู่นี่ครับ แดดก็จะขึ้นทางนี้ คิดว่าทางนี้ครับ แล้วก็จะไปตกทางนู้น ไปตกข้างหลังต้นบักม่วงครับ มันจะเป็นร่มให้ได้อาศัยครับ สำหรับสถานที่โล่งแจ้งครับ แต่ตั้งแคมป์กันครับ แล้วก็จะได้หาแหล่งน้ำต่อไปเพื่อที่จะได้อาบได้ดื่มกินครับ ตอนนี้ก็ฤดูหนาวครับ ต่อไปก็แล้งครับ ลองกันเบิ่งครับว่าจะอยู่ได้โดนส่ำใดครับ นี่ครับผมจะเอาหม้องนี้แหละครับ มีมีดกับบักจกมาครับ เอามาแปลงหม้องหม้องพักครับ ผมก็จะกางเต็นท์ครับผ้าเต็นท์ผ้าใบเรานี่แหละครับ เริ่มขั้นตอนแรกก็คือดายหญ้าออกก่อน เฉพาะตรงที่เราจะกางเต็นท์ แล้วก็ใช้จอบปรับหน้าดินตรงที่ผมจะนอน แล้วเอาหลักมาตอกอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะขึงเชือก เพื่อคลุมผ้าใบ แล้วก็ใช้เชือกอีกสี่เส้น มัดกับหูผ้าใบทั้งสี่ด้านสี่มุม แล้วก็ใช้เสา เสา ตอกลงไปที่ หูผ้าใบทั้งสี่ด้านครับ แล้วก็เพื่อที่จะ ได้มัดเชือกดึงผ้าใบออกเป็น มุมสามเหลี่ยม เพื่อที่จะใช้กันแดดกันฝนในช่วงระยะที่ผมอาศัยอยู่ ในสถานที่แห่งนี้ เพราะว่าเป็นสถานที่โล่งแจ้งไม่ได้อาศัย กระท่อมหรือ เถียง นาแต่อย่างใด เพราะว่า ตรงนี้ไม่มีอะไรให้อาศัยเลยนอกจากร่มไม้แล้วก็ตัวเองครับ นี่คือขั้นตอนการทำไม้ตอกทั้งสี่ด้านครับ ภาษาอีสานเรียกว่า หลักเป๊ก ตอกหลักเป๊กครับ เพื่อที่จะ ใช้เชือก มัด เพื่อขึงผ้าใบออกทั้งสองด้านครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการ วัดระยะของเชือก แล้วก็ผ้าใบครับ เพื่อที่จะตอกหลัก แล้วก็มัดขึงเพื่อที่จะไม่ให้ผ้าใบย่นครับ การตั้งแคมป์ก็ เป็นงานของผมอีก ที่ต้องใช้ความคิดเยอะเหมือนกันครับ เพราะว่า หลักที่ตอกลงไป ล้วนแต่เจอดินแข็งทั้งนั้นเลยครับ ผมต้องคิดหาวิธีตอกหลักเพื่อที่จะ ฝัง หลักลงไป ในดินเพื่อที่จะ ดึงผ้าใบทั้งสี่ด้านให้เป็นรูปทรง สามเหลี่ยม เพราะว่าดินแข็งมากเลยถึง ต้องใช้ความคิดเยอะเลยครับ ผมก็ ใช้หลักตอกลงไปตาม รอยแตก รอยร้าวของดินครับ เพื่อที่จะ ฝังหลักลงไปได้ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ ตอกไม่เข้า ผมต้อง ตั้งแคมป์แข่งกับเวลา เพื่อที่จะ ตั้งแคมป์ทำที่พักให้เสร็จก่อนดวงอาทิตย์จะตก ช่วงนี้เป็นฤดูหนาว แดดตอนกลางวันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ตอนกลางคืนคงจะหนาวน่าดูครับ เพราะว่าผมก็เอาผ้าห่มมาไม่มาก มาแค่สองผืน ตอนนี้ก็ปูผ้าใบอีกผืน เพื่อที่จะใช้เต็นท์เข้าไปกางนอนข้างในแคมป์อีกที แล้วก็เก็บเสบียง เก็บอาหาร ตอนนี้ผมก็เอาไม้มาทำหลัก สี่หลัก เพื่อที่จะตอกใส่กับหูผ้าใบไว้ติดกับดินครับ เพราะว่าเวลาลมมาผ้าใบก็จะปลิว ผมจึงต้องหาวิธีที่จะทำไม่ให้ผ้าใบปลิวไปกับลม จึงใช้ไม้ทำเป็นหลัก ตอกไปที่หูของผ้าใบทั้งสี่ด้าน สี่มุม แล้วก็ค่อยเอาของเสบียงของใช้เข้ามาเก็บไว้ข้างในแคมป์ครับ ส่วนมีดที่ใช้อยู่นี้ บ้านผมเรียกว่ามีดถางหรือมีดขอ จะเป็นลักษณะโค้งงอ มีคมตรงท้อง หากฝนดีๆก็จะคมกริบ ถึงขั้นบาดมือได้เลยครับ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นมีดถางป่า ฟันป่า บุกเบิก ทำความสะอาดสถานที่รกร้างครับ เหมาะกับงาน แคมป์ที่ผมกำลังสร้างก็เริ่มน่าอยู่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าคิดไปด้วยทำไปด้วย ก็ไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับความคิด ก็รูปร่างหน้าตาก็ออกมาอย่างที่เห็น คือภายในจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ก็จะมีเต็นท์ มีของเครื่องใช้เข้าไปอีกก็จะดูยิ่งน่าอยู่ขึ้นกว่าเดิม แคมป์ที่ผมสร้างก็เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นการเอาของที่ผมเตรียมมาเข้ามาไว้กันแดดกันฝน จะมีเต็นท์ มีเสบียงอาหาร มีเสื้อผ้า ผ้าห่มที่ผมเตรียมมาสำหรับโต้ลมหนาว ต่อไปก็จะได้ฟังภาษาอีสานกันครับ
ผมก็ตั้งแคมป์เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่หาแหล่งน้ำครับ ตอนนี้เซาเมื่อยครับ กินบักส้มครับ เซาเมื่อยในแคมป์เบิ่งแคมป์ผมครับสิพาเบิ่งแคมป์นี่ครับเพชรห้าวตากผ้าไว้ครับ เพชรห้าวพร้อมครับ จะได้อาศัยอยู่โดนอยู่ครับ แต่ว่าของยังบ่ทันเอาออกมาครับ ต้องหาแหล่งน้ำอาบน้ำอาบผ้าเรียบร้อยครับจั่งค่อยสิเอาของออกมาจัดครับ ครับจักหน่อยครับจะพาไปหาแหล่งน้ำครับ รอชมกันไปเรื่อยๆครับ มาลุ้นกันครับว่าผมจะอยู่นี่ได้จักมื้อครับ มานอนกลางกลางไฮ่เป็นไฮ่เป็นที่พ่อครับ ที่พ่อเป็นมรดกของพ่อครับ มาอยู่เบิ่งบ่เคยมานอนจริงจังจักเที่ยครับ ในร่างก็จะมีของใช้มีพวกเสบียงครับ เสบียงจักหน่อยครับ จะพาไปหาแหล่งน้ำครับนี่ครับแหล่งน้ำครับพอใช้ได้อยู่ครับพอได้อาบได้ล้างหน้าแปรงฟันอยู่ครับ แต่ว่าต้องเฮ็ดทางลงดีๆครับ คลิปนี้ผมขอฝากผู้ที่รับชมกำลังติดตามผมอยู่กะขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องขวานจ๊าบ เป็นช่องเปิดไมค์ครับผม ฝากเนื้อฝากตัวนำกับพ่อแม่พี่น้องนะครับครับ
สวัสดีครับ